มาถึงช่วงส่องกล้องร้องทุกข์กันหน่อยนะครับนี่ก็ชาวบ้านใน3ตำบลนะครับของอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับประสบปัญหาถนนในหมู่บ้านนี่เป็นหลุมเป็นบ่อมา1 ปีแล้วนะครับทำให้การสัญจรไปมายากลำบากนะครับจึงร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปซ่อมแซมถนนให้ด้วยนะครับเอาติดตามได้นะครับในช่วงส่องกล้องร้องทุกข์ครับ
สุพรรณวาริน ชาวบ้านวังขอนแดงเล่าว่า ถนนในหมู่บ้านชำรุดมานาน ทำให้การสัญจรลำบาก จะเห็นว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อและส่งผลให้ชำรุดมาเรื่อยๆ ดังเช่นในช่วงนี้ที่เป็นฤดูฝน ทำให้น้ำท่วมขัง รถใหญ่ที่ขับสวนทางกับรถเล็ก บริเวณถนนชำรุด เมื่อมาจุดที่มีน้ำขังก็จะกระเด็นใส่รถคันเล็กกว่า แล้วรถคันเล็กต้องคอยขับเบี่ยงออกนอกถนน เพราะเกรงว่ารถใหญ่จะชน ถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ้าง จากผู้คนที่ไม่ชินทางเมื่อต้องขับผ่าน ส่วนใหญ่จะเกิดกับรถจักรยานยนต์ สาเหตุที่ทำให้ถนนชำรุดเกิดจากรถบรรทุก
ก็ลำบากลำบากแฮงแฮง
ค่ะ
เด็กน้อยย่างไปขี่รถไปโรงเรียนน้ำก็ฟองสาดใส่ ก็ได้กลับคืนไปนุ่งส่งใหม่
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นฝนตกบัดนี้โอ้ยลำบากหลาย
ค่ะ
รถก็แห้งแน่นแน่นทาง ไปมาก็บ่สะดวก สงสารแต่เด็กน้อยนะ
ค่ะ แล้วปัญหานี้เป็นมานานหรือยังคะ
โดนเติบแล้วครับ
ค่ะ
โดนเติบแล้ว
ค่ะ แล้วมีใครไปแจ้งหน่วยงานราชการหรือยัง
ยังบ่ทันมีเพียงแต่ว่าที่คุยกันซื่อๆ
ค่ะ คุยกันว่าไงบ้างคะ
แต่ว่าจะไปแจ้งเจ้านายนั่นล่ะว่าจะไปหาเจ้านายนั่นล่ะ
อ๋อ
หากบ่ทันได้ไป
ค่ะ แต่หน่วยงานราชการเขาได้ลงมาดูไหมคะว่าชาวบ้านเดือดร้อน
บ่มีเลย
ผู้ใดผ่านมาก็มีแต่ว่าโอ้ยหนทางอบต
เขาว่าบ่แม่นทางเส้นนี้บ่แม่นทางไอ้ ตำบลว่าซั่น
ค่ะ
บ่แม่นทางอบต.เป็นทางจังหวัดว่าซั่น
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเอ้าทางจังหวัดแล้วฮะเฮาย่างบ่ได้เดี๋ยวสิบ่ซ่อมบ่แซมหรือ
ค่ะ
ก็ได้เว้ากันอยู่
ดุสิตปู่น้อยบอกว่า ชาวบ้านเคยหารือเรื่องถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ เพื่อจะหาทางแก้ปัญหาหลายครั้งแล้ว โดยแจ้งไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ได้รับคำตอบว่าไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซม ทำให้ชาวบ้านไม่มีหนทาง ต้องทนใช้ถนนเส้นนี้ต่อไป ถึงแม้จะได้รับความลำบากก็ตาม
โอ้ก็เดือดร้อนล่ะครับ ก็จะถนนนี่ล่ะ ก็ไปมันก็ลำบาก บ้านเขาเจ้ากลายไปก็ว่าเอ้าบ้านนี้บ่มีอบต.บ่เขาเจ้าก็ว่าอยู่นะ
ถนนเส้นนี้มีชาวบ้านที่ต้องสัญจรผ่านจำนวน 3 ตำบล ได้แก่ชาวบ้านตำบลหนองกรุงเซิน กุดขอนแก่น ซึ่งขณะนี้ช่วงหน้าฝน นอกจากถนนจะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว ยังมีน้ำขังอีกด้วย ปกรณ์ จินันทุยาถ่ายภาพ ชนิตาประสบสวัสดิ์ ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน